สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ รุ่นเฮงร่ำรวยนะครับ วัด สะตอน้อยนะครับ จังหวัดจันทบุรีปี 2563 นะครับรุ่นเหรียญรุ่นนี้จะเป็นรูปทรงเหรียญนั่งพานนะครับ รุ่นนี้ก็จำนวนการจัดสร้างก็ ไม่เยอะนะครับเรามีรายการจองต่างๆมากมายด้วยรายการพิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างกันสักหน่อยนะครับ กับเหรียญหลวงปู่เฮงปภาโสนี่รูปแบบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนั่งพาน หลวงปู่เฮงนั่งเต็มองค์ แล้วก็จะมีของ โอ้โห บนช้างสามเสียนด้วย สองข้างน่าจะเป็น โอ้โหเทพพยดาหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับข้างหลังก็เป็นยันนะครับ หลังยันกงจักร เขียนว่าหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ ปี 2563 ส่วนใบรายการกับรุ่นนี้ใบรายการนะครับ รุ่นนี้ใบรายการเนี่ยก็จะมีของรายการจองชุดทองคำด้วยนะครับ สร้าง 39 ชุดนะครับ แล้วก็วันนี้มีตัวอย่างของรายการที่ 2 นะ เหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงหลังฟ้านะ สร้าง 49 เหรียญราคาจอง 5,900 วันนี้มีตัวอย่างด้วย นะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างของ รายการอื่นอีกโอ้โหชุดกรรมการใหญ่นี่ก็มีตัวอย่างครับโอ้โหจัดสร้างแค่100 ชุดนะครับ โอ้โหราคาจอง 3,900 เลยเหรอโอ้โหเป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติ เนื้อทองขาวลงยา เนื้อทองประธานลงยา แล้วก็เนื้อทองชมพูลงยาทั้งหมดก็เป็นลงยาลายธงชาตินะครับเดี๋ยวดูให้เหรียญจริงอีกที ชุดกรรมการเล็กก็มีโอ้โห 1,399 บาทนะชุดกรรมการเล็ก ส่วนวันนี้ที่เรามาดูกันก็จะเป็นรายการนี่ครับโอ้ยตัวแถมยกลังเนี่ยเป็นเนื้อเงินซาตินนะ โอ้โห นี่มีตัวอย่างด้วยรายการที่ 12 นะครับ แล้วก็จะมีของรายการที่ 15 แล้วก็มีตัวอย่างนะครับนี่ แจกคณะทำงานเนี่ยโอ้โหเหรียญกะไหลทองลงยาแดงหน้าหลังเนี่ย โอ้โหไม่มีราคาด้วยนะจัดสร้าง222เหรียญครับส่วนรายการลุ้นโชคร่วมบุญนะครับนี่ก็ราคาจอง289 บาทจัดสร้าง 18,000 เหรียญหรือ180 ลังนะครับ1ลังการันตีเนื้อเงินเท่าไหร่เนี่ย1ลังการันตีเนื้อเงิน3เหรียญนะครับ โอ้โหมีเนื้อทองแดงอะไรเนี่ยหน้ากากเงินด้วยนะ นวะมีบันรุ่นนี้นวะไม่เห็นนะ หุยนวะไม่มีครับจะมีทองแดงอะไรลมดำหน้ากากเงินนะ มี 2K แล้วหลักเยอะเยอะก็จะเป็น 2K นะครับ 2K พื้นทองกับ 2K พื้นเงินนะครับเยอะๆแล้วมีทองระฆังลงยาด้วยนะครับ มีทองแดงซาตินลงยานะครับ ทองแดงอาบเงินลงยาต่างๆนะครับแล้วก็เนื้อปากกาซาตินนี่ตามนี้เลยครับใบรายการ เยอะๆก็จะเป็นทองแดงซาตินอัปาก้าซาตินและทองแดงมันปูหน้ากากทองทิพย์ครับนี่จะเยอะ900เหรียญแล้วก็ 2K องค์เงินอะไรเนี่ย 2K พื้นเงินองค์ทองยาแดงนี่ก็เยอะอุ้ย1,080 เหรียญผมว่าละผมเปิดเจอทำไมลงยาแดงเยอะจัง นี่ครับลงยาแดงจะเยอะนะนี่1,080 เหรียญเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเหรียญจริงกันเลยเดี๋ยวผมขอดูไม้บรรทัดผมก่อนเตรียมอุปกรณ์ก่อน <laughs> มา นี่ครับโอ้โหนี่ครับ รุ่นนี้นี่คือรายการที่2คือเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับด้านในเขียนว่าเลข6เลข6ไม่ใช่ใบรายการนะแต่เลข6เป็นเลขโค้ด run number รุ่นนี้เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับรายการจองเท่าไหร่นะ 5,900 หรอที่เราดูเมื่อกี้นี้จัดสร้าง49เหรียญนี่เลข6คือโอ้โห เลข6นี่คือเลข run number นะครับไม่ใช่ใบรายการนี่ครับ เป็นเนื้อเงินลงยาพื้นแดงขอบเขียวนะครับโอ้โหนี่หน้ากากทองคำนะด้านหลังก็จะเป็นลงยาฟ้าใช่ไหมครับที่เราดูกันเนื้อเงินรุ่นนี้ก็ตอกงองูชัดเจนอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวเราผ่านไปดูรายการอื่นต่อมีหลากหลายรายการเลยนะครับวันนี้ใครอยากรู้จำนวนการสร้างชัดเจนก็ดูคลิปช่วงต้นไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นรายการจองไอ้นี่เป็นรายการแจกผู้ร่วมนะครับจำนวนการจัดสร้าง แจกคณะทำงานนะจำนวนการจัดสร้างแค่222เหรียญนะครับนี่ก็จะเป็นลงยาแดงหน้าหลัง นะครับนี่ลงยาแดงหน้าหลัง นี่นะครับกทกะไหลทองนี่ จัดสร้าง222เหรียญนี่หมายเลข115นะครับนี่ มาเดี๋ยวเราวัดเหรียญจริงอันนี้แล้วกันนะครับเหรียญจริงขนาดไม่ใหญ่นะครับรุ่นนี้ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับก็เป็นเหรียญนั่งพานขนาดไม่ได้ใหญ่ แต่ความคมชัดโอเคข้างหลังยิ่ง 2K ยิ่งสวยเดี๋ยวไปดูของ 2K กันด้วยนะ ความกว้างประมาณ 2.5 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.7 เซนนะครับก็ประมาณนี้ ขนาดความกว้างอันนี้เป็นแจกคณะทำงานก็น้อยนะหน้ากากทองคำยิ่งน้อยอันนี้ก็ยิ่งหายากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูรายการต่อไปให้อีกนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นรายการ มีอะไรบ้างผมมีเยอะนะเนี่ย <laughs> นี่เป็นรายการที่2ครับตัวแถมยกลัง เป็นเนื้อเงินซาตินนะครับตัวแถมยกลัง อันนี้เป็นเนื้อเงินซาตินนะครับรายการแถมยกลังนะ นี่ครับเนื้อเงินซาตินนะครับตัวแถมยกลังก็มีแค่180เหรียญนะพอสร้าง180ลังนะครับ เป็นเนื้อเงินซาตินมาดูความคมชัดหน่อยข้างล่างเป็นช้างสามเสียน นี่ความคมชัดเรามันโอ้โหยันเลยรอบเลยนะครับ ข้างบนก็เป็นยันข้างหลังก็ โอ้โหองค์นี้หมายเลข7อ่ะอย่าออกจากซีนลองออกดูครับมีโค้ดภาษาจีนด้านซ้ายมือล่างด้วยนะครับ นี่งองูชัดเจน นี่นะครับ ให้ดูเหรียญจริงนี่คือเนื้อเงินซาตินนะครับต่อไปครับ เป็นรายการชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการก็ประกอบด้วยชุดกรรมการใหญ่ราคานี่สไลด์ 3,900 มาที่เราดูครับนี่ครับชุดกรรมการใหญ่ประกอบไปด้วยเนื้อเงินอย่างเงี้ยลงยาจีวรลงยาลายธงชาติก็ต่อโค้ดงองูเนี่ย กับกรรมการก็ตอกกกเลยนะครับต่อโค้ดงองูด้วยนี่คือเนื้อเงินนะครับชุดกรรมการนะครับต่อไปครับ เป็นเนื้อปากก้านี่ชุดกรรมการเช่นเดียวกันอัปาก้าลงยาลายธงชาตินะครับก็ตอกกกและตอกออ่างออ่างคือเนื้ออัปาก้านะครับเราจะมีเนื้ออะไรอีกครับเราที่เราดูกันมีอะไรนะอ๋อนั่นจะเป็นทองขาวใช่ไหมที่เราดู นั่นนี่เป็นครับทอก็ทองทิพย์นะครับนี่ตอกกกเหมือนกัน รุ่นนี้จะเป็นกล่องใสนะครับถ้าชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการจะเป็นกล่องใสอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีฟ้าอย่างนี้นะครับชุดกรรมการองค์สุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับโอ้โห ทองแดงลงยาลายธงชาติครับเห็นไหมครับ นี่ครับรุ่นนี้ก็สร้างไม่เยอะนะครับต่อโค้ดดอเด็กใช่ไหมอ๋อต่อโค้ดดอเด็กทองแดงก็ชัดเจนนะเรื่องเนื้อก็ชัดเจนดีอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะมีของ ต่อไปก็จะเป็นรายการรุ่นเนื้อรายการรุ่นเนื้อซีนเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ซีนเดิมเป็นอย่างนี้ผมแกะเลยแล้วกันนะครับซีนเดิมก็รายการรุ่นเนื้อส่วนใหญ่ที่บอกคือจะเป็น 2K เยอะมากเยอะสุดเป็น 2K ลงยาแดงอุ้ย 2K ลงยาแดงนะครับที่เยอะๆจริงๆ ก็จะเป็น 2K ลงยาแดงนะครับนี่เรามาดูกันต่อ เกือบหลุดเลยนะครับลงโอ้โหนี่ไง 2K นี่ 2K พื้นทองนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น 2K พื้นทองนี่ ตอก 2K ชัดเจนนะครับนี่เป็น 2K พื้นทองลงยาแดงอีกแล้วนั่นไงเยอะๆก็ได้เยอะเลยครับนี่ครับ 2K 2K นะ 2K พื้นทองแล้วก็จะมี อันนี้อะไรครับนี่พื้นเขียวอันนี้เป็น 2K พื้นเงินนะครับลงยาเขียวนี่ 2K พื้นเงินนะครับลงยาเขียวดูลงยาทองกับลงยาเขียวก็จะต่างกันเห็นไหมครับ นี่ ผมชอบพื้นเงินมากกว่านะสวยดีนะครับนี่พื้นเงิน นะครับต่อไปก็จะมีหลากหลายสีลงยานะที่เราดูกันนี่ครับ ลงยาน้ำเงินมั่งลงยาชมพูมั่งนะครับก็จะเป็น 2K ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองทิพย์ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนี่อันนี้ก็เยอะนะครับทองแดงหน้ากากทองทิพย์นี่ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์ก็ตอกทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์ก็มีโค้ดภาษาจีนด้วยนะครับ นี่ลงยาส้มก็มี 2K ลงยาส้ม นะครับส่วนเนื้อทองทิพย์อื่นก็จะเป็นลงยาเต็มสูบอย่างนี้เลยนี่ครับ ลงยาพื้นน้ำเงินพื้นแดงมั่งขอบแดงขอบน้ำเงินก็ตามนั้นนะครับนี่ ก็ตอกโค้ดทอทหารชัดเจนนะครับแต่ละเนื้อตอกชัดเจน นะครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นทองแดงซาตินนี่ทองแดงซาตินนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใครชอบวัตถุมงคลของหลวงปู่เฮงปะภาโสก็เช่าหาบูชาได้รุ่นนี้ก็เฮงเฮงเฮงร่ำรวยก็ราคาไม่แพงนะครับก็สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ